สวัสดีครับพบกับ Channel ToyTrick นะฮะคลิปนี้นะครับมีกล่องนี้มาให้ดูนะครับเป็นงาน Transformer นะครับ Optimus Prime Pen นะครับก็คือเป็น Optimus ที่แปลงร่างเป็นปากกานะครับปากกาเนี่ยเขียนได้จริงๆนะฮะนี่กล่องเป็นอย่างนี้นะฮะ หลังกล่องเป็นแบบนี้เผื่อใครอยากหาซื้อดูนะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดกล่องดูเลยตัวนี้กล่องนี้เป็นงาน KO นะครับไม่ใช่งานแท้นะฮะกล่องเป็นแบบนี้ นะครับคู่มือนะฮะคู่มือจะให้มาเป็นแบบนี้ดูคู่มือกันก่อนนะครับคู่มือเป็นภาษาญี่ปุ่นล้วนนะฮะ นี่ ครับคู่มือเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นสเต็ปให้นะครับ ไม่ยากนะฮะดูแล้วลักษณะไม่น่ายากนะครับ นะฮะ เดี๋ยวดูที่ตัวกันนะครับดูที่ของที่มันมาในกล่องกันว่ามีอะไรบ้างนะครับเปิดกล่องมานะฮะก็จะเป็นตัวนี้ เป็นตัวออพติมัสนะครับแล้วก็จะมีปืนมาให้นะครับก็จะมีเป็น เหมือนไส้ปากกานะครับไส้ปากกามาให้ด้วยนะฮะเดี๋ยวซูมไปนิดนึงกล่องมันเล็กนะครับ ก็มีไส้ปากกามาให้น่าจะเป็นไส้ปากกาสำรองนะครับเผื่อแบบไอตัวปากกาที่ให้มาหมึกหมดอะไรเงี้ยนะครับใช้ไส้ปากกาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีเป็น อันนี้นะฮะเป็นตัวออพติมัสนะครับแล้วก็จะมีเป็นปืนนะครับปืนแบบนี้ปืนเนี่ยก็คือปลายปืนเนี่ยเป็นปากกานะครับเป็นหัวปากกาแบบนี้ นะฮะ ส่วนนี้ก็เป็นตัวออพติมัสนะครับนี่นะครับจุดขยับเยอะนะครับอิสระมากนะครับ เป็นงานตัวเล็กนะครับแปลงร่างได้เจ๋งดีนะครับแปลงร่างเป็นปากกานะครับไม่ได้แปลงร่างเป็นรถนะครับเป็นงานตัวเล็กๆหุ่นจะเพียวๆหน่อยจัดท่าได้เยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองดูแต่ว่าชิ้นส่วนบางส่วนเนี่ยจะหลุดง่ายนะครับอย่างเนี้ยชิ้นที่หลุดมาเนี่ยก็หลุดง่ายจับนิดๆหน่อยๆก็หลุดแล้ว นะครับ นี่ขาพับได้แบบนี้เลย นะฮะ ตรงนี้ตรงไหล่ซ้ายมีสัญลักษณ์ออโตบอทนะครับ แล้วก็ลองเอาปืนมาใส่ดูนะฮะใส่ได้ปกติไหม นี่ใส่ได้นะครับนี่แบบนี้ นะฮะ นี่นะครับแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวลองดูข้างหลังมีอะไรบ้างนะฮะ อุ้ย หัวปากกาหลุด นะครับนี่จุดขยับก็สามารถจัดท่าได้เยอะครับไม่มีอันไหนที่แบบ คอยขวางการขยับนะครับจะมีตรงนี้หน่อยนึงนะครับจะยกขาได้ไม่สูงนะฮะตรงนี้มี ยี่ห้อด้วยปั๊มยี่ห้อมานะครับ tomy takara นะครับ แบบนี้เดี๋ยวลองแปลงร่างดูนะครับแปลงร่างดูแล้วเป็นยังไงบ้างนะฮะก่อนจะแปลงร่างนะครับก็มาสะดุดงานสีนะฮะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวออ t ติมัสนะครับที่ตัวเล็กค่อนข้างเล็กเลยนะครับดูเท่าฝ่ามือเองนะครับประมาณเนี้ยนะครับแต่ว่างานสีของเขาอะทำออกมาได้ดีเลยนะครับงานสีดีมากนะครับเพราะว่าเนี่ยตรงช่วงนี้เป็นสีเงินลงมานะครับตรงนี้เงินอีก นะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์ออโตบอทไม่ใช่ ไม่เหมือนเป็นสติกเกอร์ด้วยแล้วก็ตรงหน้านะครับหน้าก็เล็กกระนิดเดียวลงสีมาได้เจ๋งดีนะครับเนี่ยลงสีเงินมานะครับ ส่วนสีแดงนี่จะเป็นการฉีดสีเข้าพลาสติกนะครับเป็นสีของพลาสติก นะฮะ ก่อนแปลงร่างนะครับก็คือต้องทำอย่างนี้ดึงขามานิดนึงแล้วก็พับนะครับ ดึงมานิดนึง แล้วก็พับ ทำแบบนี้นะฮะพับแบบนี้แล้วก็หมุนไปด้านหลัง นะครับอย่างนี้ ครับให้มันเป็นลักษณะนี้ก่อน นี่แบบนี้นะครับแล้วก็กาง เปิดตรงนี้ออกมานะครับ นี่เปิดมาให้ได้ลักษณะอย่างนี้นะฮะ แล้วก็นะครับกางมันจะมีชิ้นข้างใน นะครับชิ้นข้างในแบบนี้นะครับ กางชิ้นข้างในขึ้น นะฮะกางขึ้นแบบนี้ นะครับแล้วก็เอาเนี่ยตรงนี้มันจะมี เป็นร่องอยู่นะครับดูร่องสังเกตมันจะเป็นร่องสำหรับปืนใส่ปืนเข้าไป ปืนเนี่ยชิ้นปืนเนี่ยมันคือปากกานะครับแต่ว่ามันหลุดง่ายเหลือเกิน ปลายปากกาเนี่ยหลุดง่ายนะฮะใส่ชิ้นเนี่ยเข้าไปมันจะเป็นร่องเป็นรูปปืนพอดีถ้าเกิดดูจะสังเกตจะเห็นเลยนะครับใส่ไม่ยาก นี่มันก็จะติดเข้าไปอย่างนี้ นะฮะ แล้วก็ประกบเข้าไป นี่ ประกบเข้าไปแบบนี้นะครับไม่ต้องแน่นก็ได้เดี๋ยวเอาออกไม่ได้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับแขนยกขึ้นนะฮะ แขนยกขึ้นแล้วก็ กดหัวออปติมัสลงแบบนี้นะครับ ตรงนี้เขาเลื่อนได้นะฮะกดเข้ามากดข้างในก็ได้ยกขึ้นมาแล้วก็ เลื่อน นะครับแล้วก็แขนนะฮะไขว้มาข้างหลังแบบนี้ ถ้าแปลงไม่ผิดนะ <laughs> แบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนแขน ปึ๊บ นี่ จะได้ประมาณอย่างนี้ นะครับ แต่ยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวมันมีอีกนะครับ ต้องกางนี้ขึ้นมานะครับ แล้วล็อกมัน ปึ๊บ นะครับ แล้วก็กาง แบบนี้นะครับ โอ้ย ลืม มันต้องกางตัวล็อกของมันก่อน ตรงนี้แหละ มันจะยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะชิ้นเล็ก จะกดยาก นี่กางมาแล้วเนี่ย เห็นไหม ตรงนี้กางมานะครับ มันก็จะล็อกกับตัว เขี้ยวพลาสติกตรงนี้นี่ก็นะ ขัดเนี่ยนะครับ มันจะมีเดือยออกมาอย่างนี้ แล้วก็กด ต้องเลื่อน body ขึ้นมานิดนึง ครับ แล้วก็แปะเข้าไป อันนี้อีก อุ้ย โหห่างจริง ตัวนี้ไม่มีชิ้นเหล็กนะครับ เป็นพลาสติกทั้งตัว นะฮะ น่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะฮะ เก็บ มันจะมี นี่เสียบไว้ตรงนี้ น่าจะถูก นะครับ เป็นปากกาก็ได้ประมาณนี้นะฮะ ทีนี้พอแปลงเป็นปากกาแล้วนะครับ ก็ลอง วาดดู วาดเขียนดูว่ามันใช้ได้ไหม นะครับ ไม่รู้จริงๆมันต้องจับฝั่งไหนไม่รู้ ผมจับอย่างเงี้ย นะครับ เขียนอะไรดี เขียน มันก็จับยากนะ <laughs> ปากกามันไม่ค่อยชินนะครับ เนี่ยอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ลองกลับไปเป็นหุ่นดูดิ ยังกลับได้ไหม ชิ้นส่วนจะหลุดง่ายนะครับ ชิ้นส่วนบางชิ้น ตรงนี้เอาซะแน่นเลย จะเอาออกยากแล้วเนี่ย อุ๊ย เข้าเล็บเลย นี่ครับ มันจะหลุดง่ายนะ บางชิ้น งานแท้ไม่รู้หลุดง่ายไหมนะ แต่ตัวนี้หลุดง่ายมากเลย นะครับ ได้แล้ว ประมาณนี้นะครับ การแปลงร่างกลับมาเป็นหุ่นยนต์นะครับ ก็เป็นงานที่สวยดีนะครับ วางเก๋ๆ เอาไปวางเก๋ๆบนโต๊ะทำงานก็ได้นะครับ แบบ หรือพกไปเล่นก็ได้นะครับ พกไปเล่นแล้วถึงเวลาต้องใช้ก็เอาแปลงร่างแล้วก็ใช้นะฮะ จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Optimus นะครับ Optimus Prime ที่แปลงร่างเป็นปากกานะครับ สวยดีนะครับ งานใช้ได้ตัวนี้ไม่แพงนะครับ ราคาไม่ถึงพัน นะครับ งานใช้ได้เลยสวย detail ดีนะครับ สีก็โอเคลงมาดีนะครับ เป็นงาน KO ที่ ใช้ได้นะ ผมชอบตัวนี้นะครับ สวยเลยนะครับ ใครชอบก็ลองไปหาซื้อกันดูนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ โอเค แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ